วันนี้ผมจะมาทำบ้านวิลเลเจอร์นะครับ พร้อมกับมี iron golem ด้วยนะครับ ถ้าใครจะเข้ามาดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วย แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆกับผมเช่นเคยนะครับ ถ้าใครอยากมาเล่นกับผมเนี่ยก็มาเล่นได้นะครับ เดี๋ยวผมจะ add ชื่อไปตอนท้ายนะครับถ้าใครอยากเล่นกับผมก็เม้นมานะครับ ก็วันนี้เราก็จะมาทำหมู่บ้านนะครับ เป็นวิลเลเจอร์อะไรนะที่เขาที่แบบว่าที่เป็นบ้านวิลเลเจอร์อยู่เยอะๆรวมกันเลยนะครับทุกคนนี่ผมจะมาทำแบบนั้นเลยนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผมถ้าผมขอขนาดนี้เนี่ยโอ้พระเจ้าต้องให้เลยล่ะนะ ต้องกดไลค์ให้ผมได้ละนะครับผม ก็จะได้ให้ผมเป็นกำลังใจเยอะๆนะครับผม โอเคไปดูกันเลยป้าย โอเคอันดับแรกเนี่ยผมขอทำเป็น ขอทำเป็น บ้านเล็กๆสำหรับไว้นอนแล้วกันนะครับ บ้านเล็กๆเราแบบไหนดีนะ
ไม่ใช่เราค่อยพากย์เสียงลงทีหลังก็ได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ใช่ชอบแบบนี้ เอาอันนี้แล้วก็ไม้นี่แล้วกัน แล้วก็ เตียงดอกไม้โคมไฟ โคมไฟอยู่ตรงไหนนะ นี่ไงโคมไฟผมจะทำอาชีพมันเป็นอาชีพ blacksmith นะครับผมปึ๊บ เรียบร้อย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ วันนี้ผมสร้างในแบบเรียบนะปึ๊บปึ๊บ กี่บล็อกแล้ววะ หนึ่งแล้วก็สองสาม สี่บล็อกแล้วกันนะครับผม หนึ่ง สองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่ โอเค ปึ๊บปึ๊บปึ๊บตรงนี้ตรงยังหนึ่งสองสามสามสี่ วางสแลบเข้าไปปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ
คนที่เป็นจีนหรือมาเลยยาย
ปึ๊บ
พวกไอ้
ปึ๊บ
ประเทศคือของ
อินโดนีเซียฟิลิปปินส์
อืม
ปึ๊บ
แม่น
บราซิล
แม่นแหละพวกโซนนั่นล่ะ
ปึ๊บ ปึ๊บ โอเคเสร็จเรียบร้อยแล้ว มา พอเอาก็ได้เอาก็เอา ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้คือประเด็นพ่อผมมานอนหลับอะไรตอนนี้ มันใช่
กลับบ้านไปและกลับบ้านเก่า
ปึ๊บ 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 มันทำไงวะ โอ้ยตื้อผมเอาทำใหม่แล้วกันนะครับ โอเคถือว่าบ้านนั้นไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วกัน โอเคขอปรับแบบไม่มีปุ่มก่อน
นี่
ปรับแบบไม่มีปุ่ม ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ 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 ปึ๊บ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  ปึ๊บเปิดปึ๊บ
น่ะมอสโกเห็นบ่
ปึ๊บ ปึ๊บโอเค ปึ๊บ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  ปึ๊บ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  อุ้ยเสียงทีวีดังมากเลยไม่เป็นไร อาบะเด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 ชาบอาบะเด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 ชาอาบะเดบะเดบะเดเพลงอะไรอ่ะ ผมก็เห็นใน TikTok ที่เขามาเป็นคลิปย้อนกลับแล้วก็ อามาดูมันนี่มันนี่มันนี่มามันมันมันนี่มันนี่มันนี่มามันมันนี่มันมันนี่มันนี่มาผมลองมั่วไป เอายังไงล่ะ ตรงนี้แล้วกัน นี่จะเป็นบ้านแบบว่า บ้านหรือเปล่านะเราทำเป็นแบบ คอกสัตว์คอกวัวแล้วกันนะครับผมจะเอาเป็นคอก วัวแล้วกันเนาะ เลเจอร์ส่วนใหญ่แล้วมันก็เลี้ยงวัวแล้วก็เลี้ยงม้าด้วย เอาม้าดีกว่านะครับเป็นฟาร์มม้าเนาะ ตื้อ สลับปะไม่ใช่สลับบันได คือบันได ปึ๊บโอเค ปึ๊บ ปึ๊บ อ้าวนาฬิกาปลุกแล้ว ปึ๊บปึ๊บโอเค ปึ๊บปึ๊บ ไหนไหนไหน ปึ๊บ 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 ปึ๊บโอ้พ่อผมคุยภาษาอะไรนะ ไม่ใช่ รั้วไหมรั้ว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  รั้วนะครับ
เขาสร้างบ้าน อันนี้คือเป็น
ก็เนี่ยรั้วไม้ น่าจะเป็นไม้ดาร์กโอ๊กเลยมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะ ปึ๊บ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  โอเคแค่นี้ได้ นี่ผมก็ว่าได้แล้วนะนี่
ก็สร้าง
อันนี้คือผมมาสอนสร้างนะครับแล้วก็จะสร้างเป็นแบบ
แต่ว่า
วิลเลเจอร์นะครับเป็นฟาร์มวิลเลเจอร์เขาเรียกว่าอันวิลเลเจอร์หรือเปล่า วิลเลเจอร์มันก็เป็นคนอยู่แล้วนะครับ ปึ๊บปึ๊บมัน ตั้งยังไงวะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ้าวมันตั้งไม่ได้ด้วยแต่ผมเผลอทุบออกเลย
มา
ไอตรงนี้วางได้ไหมโอเค วางเพื่อความตกแต่งนะครับ วางตกแต่งแป๊บนึง
นี่ก่อน
ดูไปดูมามันก็ไม่สวยนะตามจริง ไม่สวยเลย ไม่เป็นไรนะครับทุกคน โอเค ดีแล้วทุกคน ก็เป็นหลังคาแบบว่านั่นนะ เป็นแบบอะไรนะเป็นแบบดูหน่อยนะ ถ้าใครคิดออกก็บอกผมด้วย อันนี้ไม่ได้ โล่งๆมันก็โล่งไปแล้วเนี่ยตามจริง ลบตรงนี้ออกได้ไหม เป็นข้างล่างเป็นบ้านอะไรนะทุกคน จะเป็นคอกม้าข้างล่างนะ คอกม้าข้างล่าง มันตั้งยากมากเลยตรงนี้ โอ้เช็ด ต้องเอาบล็อกดินมาใช่ไหม ปึ๊บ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 โอเค ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บโอเค อะไรเนี่ย โอเค รถไอติมมาเปิดอะไรตอนนี้ตื้อดื้อตื้อดื้อดื้อ โอเค ก็บอกลวงข้าวครับ บอกลวงข้าวไม่ใช่ลวงพึ่งนะบอกลวงข้าว อันนี้มันก็ออกไปจากตรงนี้ง่ายอ๋อ ตรงนี้เป็นหลังคาอยู่เนาะ ข้าวเอาไว้ข้างนอกหรือข้างในวะ น่าจะขยายออกไปนิดนึงนะผมว่า ขยายไปนิดนึง โอเค ขยายไปแค่นี้แหละ ก็ปึ๊บ ปึ๊บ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 โอเค ขยายไปแค่นี้ ตรงนี้ก็ เป็นนั่นนะตาม ฟาร์มข้าว
เนี่ย
นะครับ ปึ๊บปึ๊บ นี่เลย
ตอนนี้หนูไม่มี
นี่ก็ใส่ม้าไปสัก 2-3 ตัวด้วยกัน ม้ากี่ตัวดี อันนี้มันใช่ม้าหรือเปล่าเนี่ย ไม่ใช่
ค่ะ
เอาม้าสักสองตัว นะ มันชอบกินแอปเปิลทองไม่ใช่หรอม้า ให้ผมลองให้มันผสมพันธุ์กันก่อน
อืม
ผสมกัน กินของแบบแพงมากเลย นี่มันจะให้มันผสมพันธุ์กันยังไง ใช่โอเคไม่รู้
เงินหนูจะเป็นอย่างเงี้ยพี่มันเป็นเงินหนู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 เขาจ่ายดอกมาให้หนูแต่ละเดือนแต่ละเดือนถ้าสมมุติว่ามีคน
โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วพ่อกับแม่ผมก็คุยธุระนะครับ
มายืมหนูกินหมื่นนึงหนูก็เอาดอกที่หนูให้คนไปแล้วหนูไปแล้วหนูไปธนาคารให้เขาแล้วทีนี้หนู
ไม่ได้
เออ แล้วเงินหนูมันไม่เคยรอธนาคารพี่มันต้องแบบว่า ถ้าสมมติว่าลูกค้าเอา หนูก็ต้องบอกว่า ตอนนั้นมัน
โอเคทุกคนผมไม่ทำแล้วนะครับบ๊ายบาย
เราเอาไว้ใช้เรา
แบตจะหมดแล้วแบตไม่ได้จะหมดหรอกโอเคแม่ผมคุยธุระนะครับ
อืมนั่นแหละ